มาครับวันนี้ก็มีในส่วนของ ยาริส ATIV ตัวพรีเมียมนะครับบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบในส่วนของตัว Luxury นะด้านในสีแดงผมแนะนำคันนี้ครับออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างเฉพาะตัวเบาะด้านในโทนดำนะเบาะหนังแล้วเรียบร้อยแถมเลขไมล์ เจ็ดพัน เท่านั้นกับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่คือยาริสตัว New ATIV นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัวพรีเมียม อ่าตัวรองแค่ในส่วนของตัว Luxury นะคันนี้ราคาดีด้วย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเลขไมล์ เจ็ดพัน ไม่ใช่ เจ็ดหมื่น นะครับเลขไมล์ เจ็ดพัน ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันบวกกับในส่วนของสติกเกอร์ลายซิ่งครับโอ้โหนะพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับโอ้โหสเกิร์ตครับสปอยเลอร์พี่ดูสปอยเลอร์ก่อน สีดำแบบนี้ครับตัดกับสีขาวนะผมว่าสวยนะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาสี่ตำแหน่งเลยกล้องถอยบอกเลยว่าโคตรชัดนะครับด้านในเป็นยังไง นี่ครับเบาะหนัง โทนดำแบบนี้เลย นะครับใครที่ไม่ชอบสีแดงในส่วนของตัว Luxury นะคันนี้ครับ ออปชั่นครบเหมือนกันทุกอย่างนะเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับน้องวันนี้ก็มาเจอกับผมเลยครับแมนเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของยาริสมือสองนะครับคัดเกตต้องช่องนี้เท่านั้นใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะรวมในส่วนของทั้งในส่วนของ ATIV นะครับตัวแฮชแบ็กเนาะทั้งห้าประตูทั้งสี่ประตูทั้งเก๋งนะครับมีให้เลือกมากมายแน่นอนเลขไมล์หลักหมื่นเพียบเลยนะครับแต่คันนี้เลขไมล์หลักพันเท่านั้นนะครับแถมได้ในส่วนของตัวท็อปด้วยนะถ้าเทียบกันนะผมว่ามันตัวท็อปทั้งคู่นะสำหรับตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Luxury นะครับแต่ออปชั่นแตกต่างกันแน่นอนนะสำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง พรีเมียมนะครับราคาดีด้วยนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเลขไมล์ เจ็ดพัน รถปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ใครได้คุ้มค่าแน่นอนนะครับนะกับป้ายทะเบียนครับสี่ขอไข่บอใบไม้สามแปดเจ็ดหนึ่งป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวออปชั่นก่อนเลยนะครับคันนี้ได้ในส่วนของตัวสเกิร์ตติดตั้งนอกนะครับไม่ใช่ของสเกิร์ตของแท้เนาะเป็นติดตั้งมาจากข้างนอกนะครับผมว่าออกแบบมาดีนะสเกิร์ตรอบคันบวกสปอยเลอร์นะครับให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัวโคมไฟที่เป็น Full แอล อี ดี นะครับทั้งไฟหลักนะครับ Daytime ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วทั้งหมดเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองนะครับแล้วก็ด้านหลังสี่ให้มาเยอะมาก ออปชั่นไม่ต่างจากตัว Luxury เลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวโคมไฟอยู่ในสภาพดีแบบนี้เก็บระหว่างกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าล้อแม็กสีสวยปัดเงา two-tone ของแท้จากทางโตโยต้านะครับคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับและเป็นยางของโยโกฮาม่าด้วยนะครับผมชอบล้อแม็กมากพี่ สวยอ่ะนะขอบ สิบหก มาในขนาดยางครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก แต่ก่อนมันจะเป็นขอบ สิบห้า เนาะแต่ตอนนี้ได้ขอบ สิบหก มาแล้วเรียบร้อย ก็เป็นในส่วนของตัวทดแทนในส่วนของตัว Vios นะครับ ที่ Vios เขาเลิกผลิตไปแล้วแหละนะครับนะตัวนี้ก็จะมาในส่วนของตัวทดแทนในส่วนของตัว Vios เลขไมล์หลักพันคือคันนี้ครับและออปชั่น กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับรอบคัน ให้ครบเลยนะสลีด้านข้างก็ถือว่าสวยตัวนี้นะครับ แต่คนที่เอาไปแต่งนะส่วนมากเขาจะไม่ใส่ในส่วนของการสาดหรอกนะครับมันไปดูมันดูไม่โฉบเฉี่ยวนะแต่คันนี้ถ้าใครอยากได้ติดต่อมาได้ นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับตรงนี้ก็ได้ในส่วนของดิสหน้าดิสหลังด้วยนะนี่คือตัว ถ้าเป็นในส่วนของตัวพรีเมียมกับตัว luxury จะเป็นดิสหน้าดิสหลังแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว smart จะเป็นดิสหน้าดัมหลังอยู่ นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัย เอ บี เอส จัดเต็มทั้งหน้าและหลังเลยนะครับสเกิร์ตรอบคัน ขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ไปจามมานะครับด้านหลังก็ถือว่าสวยนะครับและที่สำคัญสปอยเลอร์นะครับเป็นสีดำตัดกับสีขาวก็ให้ความ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะตัดเฉดนะครับให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นเนาะทั้งตรงนี้เป็นของแท้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นที่เขาใส่มาติดตั้งมาก็ติดตั้งมาเนียน เนียนกริบเลยแหละนะครับแล้วก็กล้องถอยชัดๆแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาสี่ตำแหน่ง นะครับด้านหน้าสองเนาะ สเกิร์ตผมว่าออกแบบมาดีนะ เพราะว่าตัวยางมันเป็นยางแบบแนบนะครับมันไม่ใช่ยางกลม นะก็เป็นยี่ห้อที่ดังอยู่นะ ดังอยู่นะครับ นี่ โอ้โหถือว่าสวยครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นะครับสวยทั้งสองฝั่งเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกฝั่งนี้ให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ใครบอกเขาเล็กนะครับไม่เล็กนะครับกว้างใหญ่กว่า Vios แน่นอน นะครับและที่สำคัญ ด้านใน อยากเห็นกันแล้วใช่ไหม นี่ครับด้านในเอาตรงประตูก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้หุ้มหนังมาเป็นสีน้ำตาล นะครับไล่ตะเข็บสีขาวตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็เป็นลายคิตตัน โอ้โหผมว่าไม่กักแล้วนะออปชั่นของ Toyota นะครับแอร์หลังมีให้นะครับครบจบจุดชาร์จ ยู เอส บี มีให้สองตำแหน่งให้มา สองจุดหนึ่ง แอมป์ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังตรงกลางเป็นผ้าระบายความร้อนได้ดี นะครับนี่คือยาริสครับ ไฟนะครับสีขาว แอล อี ดี ด้านบนนี่นะโอ้โหขออนุญาตดึงกระดูกงู นี่ครับ พี่ดูก่อนกระดูกงู นะครับอันนี้ฝุ่นนะอันนี้คราบกาว นะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับเวลาเช็คนะเช็คทั้งสองฝั่งอย่าเช็คฝั่งเดียวนะครับ อ่าเช็คทั้งสองฝั่ง อ่านะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาในส่วนของภายในนะครับเมื่อกี้ก็ขออภัยนิดนึงเนาะนะครับมีลูกค้าโทรเข้ามานะครับ ตรงคอนโซลก่อนละกันนะสำหรับตัวออปชันพี่นี่คือออปชันของยาริสนะครับที่เหมือนแคมรี่มากนะครับในส่วนของตัวกระจกหน้าต่างออโต้ฝั่งคนขับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวล็อกหน้าต่างมีมาให้ central lock มีมาให้และที่สำคัญในส่วนของกระจกมองข้างนะครับสามารถปรับออโต้ได้ นะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้ากันล้อฟรี และระบบปิดเซ็นเซอร์ auto run นะครับครบจบเลยแล้วก็ปรับลำแสงด้านหน้าออโต้นะครับเดี๋ยวผมมาบอกนะว่าตัวปรับลำแสงด้านหน้าออโต้คืออะไรนะครับเอาง่ายๆนะครับเวลาเรานั่งกันสองคนมันก็จะปกติเนาะแต่วันไหนที่มีคนนั่งด้านหลังเกินสองคนสามคนหรือสี่คนนะครับหน้ามันจะเชิดขึ้นอย่างนี้ นะครับแล้วไฟด้านหน้าที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะไปส่องไฟที่คนขับเขาขับผ่านมามันจะเป็นไฟสูง ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับ ไฟมันจะปรับออโต้ลงมาเองเพราะว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย นะครับอันนี้คือข้อดีของอันนี้นะครับที่เขามีมาให้ แต่ตัวในส่วนของตัว Fortuner นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Fortuner หรืออะไรพวกนี้มันจะมีระบบเซ็นเซอร์ที่จับตัวยางอยู่แล้วนะครับความต่ำระหว่างแก็บนะแต่ตัวนี้ก็สามารถปรับใช้งานได้เหมือนกันนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีในส่วนของ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วเบาะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับตรงกลางก็เป็นผ้าระบายความร้อนได้เร็วเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน นะครับ มา อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะกุญแจ กุญแจเขาเป็น Toyota Smart Keyless นะครับแบบนี้เลย นี่ครับเป็น Push Start แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับขออนุญาต เหยียบเบรกกด Push Start นะครับ อ่า อ่านะครับ หน้าจอทัชสกรีนใหญ่นะครับโอ้โหฮัลโหลนะคำภาษาอังกฤษฟอนต์สีสวยนะครับตรงนี้เขาก็มีการแจ้งเตือนว่าล้อไม่ตรง นะครับน้ำมันใกล้หมดมีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลขไมล์แสดงที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรโอ้โหให้เป็นจุดห้ากิโลเมตรมาด้วยนะ นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นใหม่ นะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอขนาดแปดนิ้วผมตีเป็นเก้านิ้วแล้วกันนะครับมันแปดนิ้วอ่าเฉียงมาอย่างนี้นะครับผมตีเป็นเก้านิ้วเกือบสิบนิ้วแล้วกัน นะครับ ก็เป็นหน้าจอยกลอยถามว่ามันบังทัศนวิสัยไหมนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันอยู่ประมาณนี้ ไม่ได้บังเลยนะครับ ท่านผู้หญิงถ้าลงมาก็อยู่ประมาณนี้ก็ยังไม่ได้บัง แล้วก็ในส่วนของ เครื่องเล่น นะครับผมบอกเลยว่าสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวฟอนต์ ตัวแอปอะไรต่างๆที่วางอยู่พรีเมียมมาก ไม่ได้กะโหลกกะลาเหมือนหน้าจออื่นที่เราซื้อมาติดนะครับอันนี้คือหน้าจอแท้นะของ Toyota นะครับและที่สำคัญในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้าได้มาของแท้เหมือนกันโอ้ยพี่ครับมันจะบังหรือเปล่า นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งให้ดูนะครับ ขอบกระจกนี้บังเหมือนเดิม นะครับนะขอบกระจกตรงนี้บังเหมือนเดิม นะครับ และที่สำคัญพี่ดูก่อนกระจก เบิ่มเริ่มครับโอ้โหให้มาใหญ่มากนะ นี่ครับคือยาริสนะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผมว่าคุ้มค่านะครับ แต่งหน้าแต่งอะไรนะครับ บอกเลยว่าเต็มอัตราศึกไปเลยนะสำหรับหน้าจอนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กให้มาเจ็ดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบเกียร์นะครับ ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มีให้ในตัวนะครับ ระบบแอร์ ระบบออโต้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับตัวไฟส่องสว่างที่เป็นสีม่วงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยน color ได้ด้วยนะ อ่า ผมผมให้ดูก่อน นี่ครับ นี่นะ เปลี่ยนแสงได้ด้วยนะ เห็นไหมอ่า แสงมันจะกระพริบไปเรื่อยนะครับ อืม นะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของที่เป็นหนังหุ้มหนังมา คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ผมขออนุญาตไปด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ มา ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ กว้างขวางนะครับ ตีโป่งออกข้างเพื่อใส่กระเป๋าก๊อปได้นะครับ ขายึดไม่หักไม่งอ ไม่ต่อไม่เชื่อม และที่สำคัญหัวน็อตนะครับ สวยมาก นี่คือรถคัดเกรดครับ ซื้อรถที่นี่ได้เลยครับ ได้แบรนด์เพชรยนต์แน่นอนอันดับแรกเลยนะครับ เราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับ เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ ด้วยเนื้อที่ตัวเองด้วยนะครับ ไม่ได้เช่าเช่าเหมือนเต็นท์อื่นนะ แต่คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรเนาะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ให้มาอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ก็จะเยอะกว่าในส่วนของที่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ แฮชแบ็กอยู่ที่ เก้าสิบสอง เอทีจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ เพิ่มมา สอง แรงม้าเนาะนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์รหัส วี วี ที ขีด ไอ อี นะครับ ก็อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ ประหยัดมาก ที่หนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมัน ไม่เทียบกับในส่วนของตัวไฮบริดนะ คันนี้ก็ถือว่าประหยัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิน สอง ปีเปลี่ยนให้เลย แล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ nameplate เขาอยู่นี่นะครับนะตัวเลขคมๆนะ ทุกอย่างตีตาโตโยต้ามาครับ หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้วนะครับ สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี่คือรถเดิมๆรอบคันแบบนี้นะครับนะขออนุญาตไปช้าๆนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะนี่ครับตีตาโตโยต้ามาคมๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ หัวน็อตสวยด้านข้างนะครับแจ่มๆ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับรอยน้ำมันเยิ้มอะไรไม่มีนะ นี่ครับไดสตาร์ทนะเห็นยันทองแดงนะครับสปาอะไรเรียบร้อยคันนี้พร้อมขายเลยนะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับ ราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เอง ไมล์ เจ็ดพัน ตัวพรีเมียมนะครับ ชุดแต่งแต่งให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับสำหรับคันนี้อยากได้แค่ติดต่อมา ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ครับนะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคือไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับไม่เกินหมื่นแน่นอนนะครับป้ายแดงยังไงก็เป็นหมื่นนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ